น้องนี่ดิไปดิ เอาน้องไปใช้เอาน้องไปใช้ เอาน้องไปจุ๊บอ้าวผู้พี่น้องเลย เดี๋ยวสบายดีอ้าวสบายดี เด้อไปใช้เอานิ้ว
ไปพาน้องชับ แขน
ซับแขนแมนบ่ซับแขน
ชับแขนชับ
พี่น้องเลยเพื่อนที่มาน้อย
ชับจุ๊บ
ได้เวลาไปซักจุ๊บแล้วเพิ่นว่าเนาะโดยกราบสบายดีเด้อป้าลุง พาหลานวินไปซักวัคซีนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอาทิตย์ก่อนบ่ที่เฮาไปนะเพิ่นว่ายังบ่ได้ฮอดเดือนเนาะเอ้ยยังบ่ได้ฮอดกำหนด เดือนต้อง15มื้อเพิ่นว่าจังซักได้เนาะมื้อนั้นเฮาไปเดือนกับ5มื้อ
โดย
ก็เลยสิพา ว่าวินพี่น้องเอ้ยไปซักยาอยู่สุขศาลาใกล้ๆเฮาเลยเนาะ
โด
บ่ไกลพี่น้องเอ้ย
อยู่ใกล้ห้องหมอน้อย
โดยห้องหมอน้อยบ้านเฮาหรือว่าสุขศาลา ไปขึ้นรถ
ไปเปิด
โดยตอนนี้ก็แม่เพิ่นบ่กล้าให้ป้าจัดการ
ตาย
ย่านลูกให้แต่ทำใจบ่ได้ แบบเดียวกับตอนน้องเชอแม่แม่น้องเชอก็ให้ป้าพี่น้องเอ้ยให้ป้าใหญ่เนาะให้ป้าใหญ่อุ้มไปซัก แม่น้องเชอก็ไปน้ำอยู่ห่างบ่กล้านะพี่น้องเอ้ย มาถามความรู้สึกแม่ พวกนี้ เลยใส่มุ้งมั่ง
ใส่มุ้งมั่ง
พอกะ
ทำใจได้แล้วไป ให้เจ้าไปแล้ว
เลยไปซะเฮา
ป้ากับลูกเนอะมันนี่บ่อยากเห็นลูกมันนี่พี่น้อง
อยากเห็นลูก
เห็นลูกให้
อยากลูกให้บ่อยากเห็นลูก
ไปเที่ยววันที่สองมาติ
แม่นเด้ เนาะโอ้ยวันนี้ผมเพิ่นทันได้รับนี่เนาะไปเฮากัน
ไปเอาตอนเพิ่นยังบ่รับนี่แหละ
ขึ้นรถใหญ่ลุงเนาะ
โดยไปไปไปเสียพี่น้องเอ้ย
ข้างหลัง
นั่งจับเสีย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ลุงพาไปส่งอยู่สุขศาลาแล้วก็ออกเพิ่นพวกเพิ่นก็ออกไปเลยเนาะ เลย เอื้อยกะมาให้กำลังใจน้องบ่ลูกนี่น้องไปใส่ลูก พาน้องไปใส่
น้องกาจู
ชักจุบบอกน้องวินเด้ออดเอาเด้อวินเด้อ
ตายวินเด้อ
เอื้อยดินก็เคยซักเจ็บอยู่ ข้าเดียวก็เศร้า
เข็มคนละเข็ม
คนละเข็มเด้อก็เอื้อยนิ้วค่ะ ขี้มูกโล ฮึบฮึบนี่น่ะบอลเพิ่นได้เด้นี่น่ะพี่น้องเลยนี่แหละทางเนินนี่แหละเพิ่นโคตรมือน่ะ ฮึบบุญ มีคนอยู่อยู่บ่สุขศาลา
เจ้าอัน แม่เมื่อจะกันทำไมจังมา
น้ำเอื้อยนั่นน่ะยังบ่เคยซักเอื้อยยัง
คนใหม่นะ
บ่
มีลูก
แม่นแม่นเอื้อยมีลูก
ไอชวดแล้ววินเอ้
ไปที่ฮอดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสำนักกองรอนกองโดนมาเลยทหารบ้านเฮาพี่น้องเลยใกล้กันเลยกับสุขศาลาเนาะ มีเหตุด่วนเหตุร้ายแล้วแม่นมาแจ้งเพิ่นเลย <laughs> คือใกล้นะเชื่อ เห็นละเชื่อถ้านั่งละจับอีกหน่อยไปจักอันน่ะ เห็นบ่จับอีกหน่อยขี้ดื้อ นอนกอง
น่ะคนนอนอยู่จ้ะ
ใช่ใช่
คนนอน
คนใหม่คนใหม่ประตูนั้น
พามาบุญ อาบุญมาก่อนนะพี่น้อง
จะว่าเอื้อยนั่นจะเอื้อยจะว่ามี
เออแม่นแหละนะรถสีแดง
โอ้สิใครเข่าไปจังนี้เข่าบ่
บอกเขาแล้วอุ้มเลย
สิใครไปจัง
มาบุญเปิดประตูถ่าสุขศาลาห้องหมอน้อยไปลงไปลง
ไปเลย
รับเลย
อ้าวสิบ่ตื่นซะบ่บาดนี้
ตื่นยบไปแล้วบัดนี้นะ
บีบหำมัน
มาสิบีบนี่ บีบของ
บีบหำมันให้มันตื่น
บีบของลูกมันก่อนมา
ซักวินซักลิ้นบอกซักลิ้นเนาะซักวินบอกซักลิ้น
เลย
มาเป็นกระบวนกันยากนะพี่แม่จนยาก
เด็กโรงหมอน้อยบ้านโคกพี่น้องเลยเนาะลองมาดู
มาเดียวยากนะวะ
สุขศาลาประจำบ้านโคกใหญ่
โดนจะเค็มนี่เนาะ
โดยลองเบิ่งแล้วมื้อนี้พี่น้องเลยให้บ่ให้ก็อยู่ในนี่แล้วมื้อนี้เนาะ
เดือนกับ15มื้อนะ
ลิ้นช่ำนักมั้งลูกเพราะเกิดผมละเพราะเกิดอยู่หนักไว้เลยขออยู่หนักเลยเออใช่ขึ้นชิงมาลิ้นขึ้นชิงมาลูก
คือวันไหน
เด้จักโลขึ้นได้เลยวะ
รับซื้อ
ครับเชย
ความสูงเท่าไหร่
ความสูงเท่าไหร่
ไปกิน
120เอ้ยบ่แม่น124 123 23
พวกผมกับพี่น้องเลยบริมัด
เตี้ยจ้ะ
120
122
122 23ใช่เตี้ยเด้
มายืนนะลูก
ยืนมั้งลูก
มายืนให้ไอ้นี่พาไปไป
ยืนพาไป
ให้นี่พาไปเลยอยากให้
<laughs>
ให้พ่อจานนะมาอยู่
ยังบ่
เขาจะบ่ไล่มื้อวันที่เกิดมื้อนี้วันที่16มื้อเฮาบ่นับ
เป็นมื้ออื่นบ่
เฮาจะมาไล่เป็นที่17ไปเลย
รอดอีกแล้ววิน
รอดอีกแล้วมือหนึงสรุปยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าแม่นคันรุดมื้อยังบ่เต็มมื้อแท้เฮาจะบ่ซัก
ยังบ่เต็ม เดือน15มื้อบ่โอ้
แม่นเฮากายไปนี่ได้กายเป็นเล็กน้อยได้
ไม่ใช่ก็กลายไปผู้ได้จ้ะอีก4-5มื้อเนาะมาซักก็ได้
แม่น เอาเป็นวันมื้อนี้วันที่1เนาะ วันที่อัน คอยสินัดใส่มื้อ สองมื้อนั้นจุกยาวก็ได้แตด BCG ให้พร้อมแตดกันวัณโรคอยู่แขน
โดย ถ้าว่าฮอดมื้อเพิ่นมาซักนี่จักเข็มบ่เพิ่นมาซัก
ซักขาสองขา ซักขานี่สุดทำอิฐนี่จะเบื้องละเข็มแล้วก็ยอดกันเปียลอยโปลิโออยู่ขวา
นึกว่าสามนะ
เป็นสามบ่
สามอยู่แขน
โอ
ห่า
้
แม่น
ถ้าเราเลือกสองก่อนบ่ได้บ่
โตแตดอยู่แขนนี่มันจะบ่ไข้บ่เป็นหยังเพราะว่าธรรมดานี่เกิดภายใน24ชั่วโมงหรือว่ามื้อต่อมาเราจะได้
ยันว่า
แตดโลดอยู่แขนนี่แต่ว่าเจ้าบ่ได้พามาแตดได้ผ่านมา
โดย แม่น
แต่ว่า มาซักพร้อมตัวนี้ก็ได้
อืม
บ่เป็นหยังบ่ไข้ตัวนี้ค่ะ
ยันว่าบาทเดียว
น้อยๆนึง
อย่าว่าเจ็บหั้นนะ
สามหั้นนะ
บ่เจ็บอันนี้เราใช้ลืบหนังนิดหน่อยนึง
อืมเออแม่นอยู่
0.0 มิลลิลิตร
บ่สูงอยู่
เออ
เพราะว่าอันหมอเซอร์ก็เฮ็ดเป็นอยู่
แตดอยู่ลืบหนังให้มันโพงขึ้นแล้วก็มันจะเป็นหนองมันจะแตกน้ำหลังมันกันวัณโรคตัว
อืม
อืมโดยโดยโดย
นี้ มันจะบ่เกี่ยวกับอยู่ขาตัวสีไข่นี่มันซักอยู่ขาชุดตัวนี้เราจะไข่2
โดยโดย
3ไปบ่ไข่
อืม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 
เราก็จะให้ยาได้ไข่กับมือสองมือมันก็เซา
โอเค โดยเดี๋ยวให้หมอเพิ่นนัดมื้อแล้วกันเนาะว่าเฮาสิมามื้อใด
เลย
เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนมือ
แต่บ่เป็นหยังดอกพี่น้องใกล้ๆอยู่แต่รอดไปอีกมื้อหนึงวินนี้
หลอดไปอีกแล้ว
แม่นหากะเดือนกับ14มื้อมื้อนี้
โดย เพิ่นให้เกินเดือนกับ15มื้อเกินไปเลยได้อยู่
แน่แต่บ่ให้กายดนหั่นนะ
แต่ถ้าก่อนนะ โดยบ่ได้โดย
แต่ว่ารุดมือสองมือเขาก็จะบ่ซักเพราะว่าเด็กมันยังอายุยังบ่ฮอด
อืมอืมอืมอื ม โดยโดย
ถ้าหับยาตัวที่ว่าเพิ่นกำหนดให้เดือนครึ่งเนาะมันก็ต้องเดือนกับ15วัน
โดย
แต่กายขึ้นไปมันบ่เป็นหยังยันเด็กยัง
โดยแม่เพิ่นก็ใจร้อนอยากให้ซักให้
เต็มบ่ฮอด เห็น
แล้ววิดใจเพิ่น
ที่จริงตอนเกิดในมือทำอีสองมือนี้มันจะมียาตัวหนึ่งซักกันตับบีและเกิดหั่นนะเราจะซักเลยตอนนั้นค่ะกับตัวหนึ่งวิตามินกายให้
อืมโดยโดย อืม
กล้ามไหลของเลือดเนาะก็เพิ่นบ่ซักได้นะก็มา
โดย
อืม
ซักตอนนี้กะกันไวรัสตับบีคือกัน
โดย
จะซักจะสามชุดยาตัวนี้อยู่ขานี่ห่างกันเดือนหนึ่งอาจจะนัดมาห่างกันเดือนหนึ่งจะนัดมาสามชุดแล้วไม่ครบเลยหลังจากนั้นเราอายุ9เดือนพุ่นอาจจะต้องซักกันมันแดงอยู่แขนแม่น
โดยโดย อืมก็สิห่างแน่ปานนี้เนาะ โดยจ้า
มันเป็นยาตัวเก่าแต่เราต้องได้ให้3โดส3เทื่อ
อืมซักว่าเพิ่นซักยาซักว่า
แล้วชุดสุดท้ายตัวที่3จะได้ซัก3เข็มแต่ว่าเราก็เลือกเนาะบางทีเราบ่อยากซัก3เข็มอยู่ขานะเราก็เลือกไปอีกที่นึงมาซักคืนทีนึง
เอาก็อืม อืมแม่นแม่นจังซั่นแหละ
กันโปลิโอเปียลอย
โดยโดย
เด็กมันเป็นเปียเป็นรอยมันจะหลายชนิดยาวัคซีน
อืม
เลย
ให้เพิ่นนัดมื้อมาซะเนาะจังว่ามื้อใดพอ
กัน ไอไก่บาดพยัดคอตีบ
สมควรมาแล้วเฮาจังมาอาทิตย์หน้าเนาะ
มืออาทิตย์หน้านี่แหละ เพราะวันจันทร์เขาก็พักวันเสาร์เนาะ
อืม
เมื่อเขาไล่มือก่อนวัน
วันจันทร์เพิ่นพัก
สำเนียมือวัน อาทิตย์ คันวันอาทิตย์นี่จะมาซักได้บ่
โดยเมื่อใดก็ได้เฮาสะดวกเลยเฮาใกล้ๆวันอาทิตย์ก็ได้
มาวันอาทิตย์วันอาทิตย์เอาวันพักเพิ่นก็มื้อเพิ่นยามบ่
วันอาทิตย์ก็มาก็ได้เนาะ
วันอาทิตย์นี่มีนั่นอยู่บ่มีเอิ้นตุกบ่
เป็นไว้ตุ๊ก
แม่น
อืม
ตุกจะมีเบอร์แล้วแหละ
โดยมีนะ
โดยมีแล้ว
ก็จะโทรหาเราจะยามบ่วันอาทิตย์มาซักของเราเอากับเจ้า
โดยโดย
อืมโดยโดย
เพราะว่าถ้าสิมาถึงมือผู้ชายเราก็ บ่ถนัดซัก
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ธรรมดาข้อยก็ซักเลยแต่มันยังบ่ฮอดข้อยจะบ่ซัก
โดยโดยถ้าเราให้ครบกำหนดกันเนาะยังบ่ได้ฮอดปานใด
มาวันอาทิตย์ มาวันอาทิตย์แล้วจะโทรหาเราก็ได้จะมาฮอดหรือบ่อยากเอาลูกไปซักยาว่าสิ
มื้อนี้วันหยังศุกร์บ่ วันศุกร์ โดยศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์
มื้อนี้วันศุกร์
เมื่อเช้านี่ก็
ซะเนาะ
แม่น
บอกเพิ่นแล้ว
มื้ออื่นก็เดือน15วันแล้วก็กลายไปมื้อที่16 เจ้าก็มา
อื มแต่ว่ามื้ออื่นมันเต็มหมดเด้อ
เป็นวันอาทิตย์ แม่นจะเต็มครบมื้ออื่น
อย่าขึ้นรถไปขึ้นไป
ธรรมดามื้ออื่นจะซักได้แต่ก็
ขึ้นไปก่อนไป
บ่เป็นหยังวันอาทิตย์ก็กะบ่ได้กายดนดอก
โดย
โดย
พอดีว่าซั่นนะ
โอเค
จะโทรหาเราก่อนก็ได้วันอาทิตย์เพิ่นมาแล้วเพิ่นไล่ลงแล้วเดือนกับ14มื้อ
โดยโดย ไปซั่น
ไปจ้ะ
โดยขอบใจเด้อ
โดยขอบใจหลายเด้อโดย
ขอบใจเด้ อ ไปรอดไป
ไปจ้ะพี่น้องรอดไปอีกมื้อหนึงเนาะ วันอาทิตย์พู้นแหละน้องวินเอ้ย อ้าว
รอดอันนี้ก็เนี่ยเอาไหม
<laughs> เฮ้ยรอดไปอีกแล้วมื้อหนึง
เจ้าก็ส่งโทรหาเราว่าวันอาทิตย์เสียลูกไปซักยาน้ำเจ้าเด้อ
โดย
โดยโดยขอบใจหลาย
8 โมงครึ่งเจ้าก็มาก็ได้
โดยโดย
รอดที่นี่ครับ มันครบมือเพราะมันบ่ต้องให้เลยไปหน่อยนึง
ยังบ่ฮอด 14 มื้อหรอ
นี่บ่ได้จักที่จักแดดยัง
ใช่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้จักที่จักแดดยัง
รอดเจ็บอีกแล้ว
รอดไปอีกแล้ว
รอดอีกแล้วไปวันนี้
โอ้ตัวเองเลยว่าจะไปถือเข็มเนาะ
วันไหนบัดนี้
วันอาทิตย์เพนนัด
อ๋อมื้อ
วันจันทร์นะเพิ่นสิพักวันชาติเนาะ
เลย
โอ้
อืม
ยนอนแล้วไปพวกเจ้าก็ไปบาทนี่
โดยโดยไปเวียกต่อได้บาทหนึ่งได้อสะเด้อกี่ว่าเป็นห่วงลูกพี่น้องเอ้ย
เลย
อ้าย
เอาตาดำขึ้นรถเลยเด้อ
เอา เลย
มื้ออนบ่
มาเลยวะ
โอ้พี่น้องเอ้ยไปแล้วเอ้ยเมื่อบอกไม่ตุ้ยว่าเอาน้องวินมาขายเครื่องน้ำว่ะไป ได้ขึ้นมาฮอดครึ่งทางเลยเมื่อกันป้าเนี่ยโดย เออไปรอดไปรอด
แม่ใจหนุ่ม
เพิ่นสิไปบุญวันชาติป้าลาด้วยนะป้าไหม
แม่ใจหนุ่ม
เฮ้ยขนมบ่น่ะ
ใจหนุ่ม
อู้ขนมกินขนมได้บางชักจุบ ชักจุบเอ้
ไปนิวเริ่มเศร้าแหละไอ้นิว
ยพาหลานวินนิ้วเมื่อขายของน้ำกัน
ถ้า ตะกี้ แม่ใจนะ
เมื่อกันเฮา
น้องตะกี้น้องนิวเป็นไข่บัดนี้น้องนิวเศร้าอันนี้มาเป็นแทน
บ่ได้เศร้าแล้วเศร้าบ่แล้วบ่เป็น
เศร้าไปเลย
ขั้นเป็นหลายเป็นยังไข่หลายแทะเนาะดิน
ปิด
เนาะนิว
ทาง
เอ้ย
ปุ๊บไฟ
มื้อนี้บ่ลมพี่น้องเอ้ยอากาศดีธรรมดาเนาะอยากร้อนๆไปอีก ก็เลยพาวินนี่ขึ้นไปดินน้ำก่อน
เดี๋ยวอังกีฝุ่นเด้อ
วินนี่ชื่อ <laughs> เขียนใช่ บอกแล้วชื่อลูกชื่อหลานนะบอกไม่ได้ตรงเลย
วินเนอร์เชอรี
บอกแล้วแต่จังหวะที่บอกเราดิ เพราะว่าเราขึ้นไปก็แต่มือเราคลอดเพราะว่าวันนี้ก็ขึ้นไปอีกนะสิ
วีลี่ วีลี่
พาวินนี่ขึ้นไปกินขนมน้ำก้อน
วีลี่
โดยหอดเฮือนแล้ว
ถ้าน้อง วินเนอร์ใหญ่ซ้ำน้องเชอนี่แม่นเมาเลย
แม่เพิ่นกลับเมื่อเอานุ่มพี่น้องกลับเมื่อเอานุ่มกลับเมื่อบอกไม่ตุ้ยพร้อมว่าสิพา น้องวินขึ้นมาดินเฮือนป้าเนาะยันน้องตุ้ยเราคลองว่าไปสักยาคือ บ่เห็นเลยบ่ได้
เรียกว่า อัน เรียกว่าไห้จ้า
นี่จะว่าให้นะจ้ากับเราคันนิ่งน้ำหลานเราซักยายันหลานเราไข่
ไห้บ่เศร้าบ่จ้า
อึ๊บบ่าหอดแล้ว หอดห้านแล้วเปิดห้านบาทนี่ เปิดห้านขายของ
เอา
เอาลงแล้วเกือบดินน่ะเกือบดินแต่เมื่อคืนนี่นะดิน ฮึบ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  อะต่ำ โอ้ยเอ ให้ดุ้งเปิดห้านให้กันเด้อ มาหน่อยก็ไม่ได้กอ ห้านดิน ดินมาหน่อยเจ้าลืมมาไหมเลยตัวนั้นน่ะ โดดลง สาวเตี้ย บอกให้วัดความสูงกับวัด เอ้ยนิวยังได้ ยังดินนิว123 24บ่ ไปให้ดุ้งมาเปิดห้างให้ก่อนพี่น้องเลย ผู้ขี้ฝุ่นคู่โคบลงอันทางนกกันนะพี่น้องเลย เฮ้ยขายเครื่องขายเครื่อง ขนมทีมโลดทีมโลดบอกกินกินแต่เจ็บคอคือตุ้ยได้เป็นไข่คือตุ้ยได้ เอ้ยนี่เอาพลอยมากวาดขี้ฝุ่นออกก่อนดูจังนั่งนะ เอากวาดขี้ฝุ่นออกแล้วก็เอาสาดมาปูแล้วก็นั่งบัดนี้ พาวินนี่มานั่งดินบัดนี้ เอาพลอยโตผู้นำลุงจันทร์ครับผู้ เออ มายัง เออกินแล้ว ให้เอื้อยนิ้วกวดห้านให้ก่อนเคลียร์บอลนั่งก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าเปิดห้านออกมากับขี้ฝุ่นเนาะ ดีทอกับบลมปันไดพี่น้องเลยมานี่กันเลย โดยดุ ถ้าว่าลมนี่โอ้ยเนาะ รถไกลไปไกลมาบาทหนึ่งกับเห็นฮอตคนพี่น้องเลย แก้เสื้ออีกเลย เป็นห้อนตีมือนี่เนาะ หืม เหือจน ผมจนเปียกพี่น้องเลยเพิ่นฮอด มานั่งแล้วรอดตัวไปอีกมือหนึ่งมาหน่อยนี่พี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นว่าอีหยังก็เมื่อกี้เนี่ย1 เดือนกับ15 มื้อพอดีเพิ่นว่ายังบ่ให้ซักเนาะบ่ให้ฉีดยาพี่น้องเลย เพิ่นต้องให้แบบ1 เดือนกับ17 18 มื้อขึ้นไปเพิ่นว่าเนาะจังซักได้เพิ่นว่าเนาะ โดยก็เลยรอดตัวไปอีกวันอาทิตย์บัดนี้พี่น้องเลย ได้อุ้มน้องบ่ อุ้มยังน้องนอนอยู่ ให้ดินน่ะไปผูกอู้ให้น้อง ไปผูกอู้ให้น้องไหม หาผ้าผูกอู้ให้น้องเด้อ เพิ่นพาน้องไปซักจุกปะลุงเลย เพิ่นน่ะซักแล้วเพิ่นเนาะซักตอนแรกน้องเชื่อซักนั่นโอ้ยขาจนไข้เลยพี่น้องไง พ่อกับแม่มาแล้วปะ นี่ โอ้ยคนขี่ฮ้อนอันนี้ หน้าผากจนเปียก 1 เดือนกะซ้ำดอกสิฮอดปีเลยพี่น้องหน้าเพิ่น ลุยอยู่น้องนิวเรียกน้องได้นี่ใหญ่แท้ฮะ แต่อุ้มบ่ เดี๋ยวเพลงน้องโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพลงน้องอย่าได้อย่าได้อย่าได้พอได้พอได้น้องนอนอยู่ เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงใช่อุ้ม โอ้ยดินนี่แม่น้องนะมันทำมาเง่งอยู่ เบิ่งเพิ่นจะอุ้มน้องได้ปะลุงเอ้ย สิเห็นว่ามันมืดได้ปะเดี๋ยวนี้ <laughs> สิเห็นว่านะ น้องดินอยากอุ้มน้อง เจ๊อย่าจักอย่าจิ้มน้องเด้อย่าจิ้มน้องเด้อ บ่ให้จิ้มน้องเด้ออย่าน้องเจ็บเด้ออ้าวขานะมา อย่ามาใกล้ไหม อันนี้แหละคนสิเลี้ยงน้องพี่น้องเลย อยากอุ้มแต่น้อง ใช้จีเด้อใช้จีเด้อ
อยากอุ้มแต่น้องแต่ว่า
เอา น้องก็ใหญ่กว่าเอื้อยแหละ เออนี่
อุ้มบ่ได้เลยน้องเชอ
ฮันดี เดี๋ยวแม่เอาน้องโอ้จัน ฮันมีแต่คนเป็นหวัดบ่ โอ้ยจะเป็นเพลงเนาะ ผมถึกน้องน้องกันนั่นแหละ จุบัดนี้ ดูดนมเต้ๆ ดูดเต้ๆว่านี่เพลงน้องบ่ เอาบ่น้องเอาบ่น้องท้องในนั้นนี่
เนี่ย น้องท้อง
เพลงเลยพี่น้องเอาวันนี้เด้อเพิ่นหมายไว้แล้วว่าเอานี่เด้อ เอาอันนี้เด้อพ่อแม่มาเลยฮะ
ฉันมา
มืดมาดูเลย
หาลูก ลูกขออยู่ซ้าย
ลูกเฮียแล้วเถอะเชื่อ
โอ้ย
ให้พ่อพยุงซอยเด้อจับน้องรุ่นไหน ถามว่าเอาว่าน้องน้ำทองไม่รัดบ่สิเอาตัวนี้
นอนแน่
บ่เอาทองเอาน้ำทองไม่รัดเอาบ่ เอาตัวไหนเจ้าสิเลือกเอาตัวไหน ระหว่างตัวน้องวินกับน้ำทองไม่รัดเอาตัวไหนเลือกตัวไหน ฮะ อ๋อต่อยๆอยู่เสียงดูดนมเพิ่น เอาสมว่าอยากเอาน้องมาเฮือนดี
เอาอีกว่าลูกเอาพ่อน้อง
ฮึ ฮึ
อยากเอาผู้นี้บ่
ขอน้ำอี
น้องน้ำไม่รัดนี่ได้บ่เอาบ่ลูก
เอาบ่น้องน้ำทองไม่รัด บ่เอาพี่น้องเคยตายโดดบัดนี้
เอาน้องวินนี่
สิเอาน้องวินนี่บ่
ขอน้องเอาบุญด้วยสะ
โอ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ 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 น้องแอกได้ลูก มาพี้ มาพี้ มา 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 โอ้ ไปแล้ว พอแล้วน้องยาแล้ว เอาให้บาดนี้พี่น้องเอ้ย อย่า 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 แม่บ่เว้าดอกอะ
น้องอิ่มเลยลูกเอ้ย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว หลับแล้ว
นอนเถอะลูกละ
ไปไปไป ให้น้องนอน นอน เดี๋ยวให้พ่อกับอาบุญออกไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปไป ลาพี่ลาน้องเด้อ เอ้ยนิว
เด้อ อุ้มมาเด้อ
ให้อาอินเด้อ มาพี่ มา มา พยุง พยุง อุปกรณ์เพิ่น ไป เดี๋ยวแมงเชอก็จะหากวดฮ้านก่อนพี่น้องเอ้ย เคลียร์บ่อนให้หลานนั่งก่อน ซั่นก็พากันนั่งอยู่ในพุ้นแหละเนาะ ยันลม โดย ไป ลาพี่ลาน้องเด้อ ไปทางพ่อออกไป โดย ไปไป รอดไป ตะกี้ว่าเป็นห่วงลูก เจ็บ วันนี้ก็เลื่อนไปอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดย ไปแล้วพี่น้อง
แต่ละเพลง